ลูกก็นอนหมดแล้ว กินข้าวบ่มีแจ่วบ่มีแฮงพี่น้อง
ส้มผักพี่น้องส้มผักส้มผัก กับแจ่วพี่น้องกับแจ่ว ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวผู้ใดหิวรอบดึกครับ
กินข้าวบ่มีแจ่วบ่มีแฮงพี่น้อง จะมีแจ่วแมงดา
กินข้าวรอบดึกพี่น้อง รอบดึกค่ะกินข้าวรอบดึกค่ะ หิวหิวพี่น้องบ่มีแนวกิน ของโปรดคุณพัฒนาทองทิพย์ กินข้าวกับแจ่วสุดยอดเลย กับส้มผัก บอกแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง
แจ่วบอง
กินข้าวรอบดึกพี่น้อง รอบดึกค่ะกินข้าวรอบดึกค่ะ หิวหิวพี่น้องบ่มีแนวกิน มาจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง สุดยอด
มาเด้อไป แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ส้มผักพี่น้องส้มผักส้มผัก กับแจ่วพี่น้องกับแจ่ว ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวผู้ใดหิวรอบดึกครับ
แจ่วบอง
มาเด้อ แหนมพี่น้องแหนมกับลูกโดด ของโปรดพัฒนาค่ะ นี่คือมาเด้อ แหนมพี่น้องแหนมกับลูกโดด ของโปรดพัฒนาค่ะ นี่คือส้มผักพี่น้องส้มผักส้มผัก กับแจ่วพี่น้องกับแจ่ว บ่ได้บ่ทันได้กินข้าวบ่ได้หิวรอบดึก
บ่ทันได้กินข้าว ข้าวแลงเลยนี่
ส้มผักพี่น้องส้มผักส้มผัก กับแจ่วพี่น้องกับแจ่ว บ่ได้บ่ทันได้กินข้าวบ่ได้หิวรอบดึกครับ กินข้าวรอบดึกพี่น้อง รอบดึกค่ะกินข้าวรอบดึกค่ะ หิวหิวพี่น้องบ่มีแนวกิน
กับส้มผักพี่น้อง เฮ็ดงานอาบน้ำกำลังแล้ว เขาเจ้านอนหมดแล้วเจ้าของบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ แหนม ผัก อืม ผัก อืม ตวยกับแจ่วนี่ตวยกับแจ่วนี่ กับส้มผักพี่น้อง เฮ็ดงานอาบน้ำกำลังแล้ว เขาเจ้านอนมาแล้วเจ้าของบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ กับส้มผักพี่น้อง เฮ็ดงานอาบน้ำกำลังแล้ว เขาเจ้านอนมาแล้วเจ้าของบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่
ของโปรดคุณพัฒนาทองทิพย์ กินข้าวกับเจียวสุดยอดเลย กับส้มผัก บอกแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อ แหนมพี่น้องแหนมกับลูกโดด ของโปรดพัฒนาค่ะ นี่คือกินข้าวรอบดึกพี่น้อง รอบดึกค่ะกินข้าวรอบดึกค่ะ หิวหิวพี่น้องบ่มีแนวกิน กินข้าวรอบดึกพี่น้อง รอบดึกค่ะกินข้าวรอบดึกค่ะ หิวหิวพี่น้องบ่มีแนวกิน
กินข้าวบ่มีแจ่วบ่มีแฮงพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แจ่วบอง กับส้มผักพี่น้อง เฮ็ดงานอาบน้ำกำลังแล้ว เขาเจ้านอนมาแล้วเจ้าของบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่